ว้าวด่วนสรุปอันดับฮีโร่ปี 2022 ที่ฆ่าได้เยอะที่สุด และผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่ใน rank ไหนกันนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ เปิดมานะฮะเช้าตรู่ของวันที่ 2 นั่นเองนะฮะซึ่งพี่ปักอัดคลิปตอนเช้าแต่คลิปอาจจะไม่ได้ลงเช้านั่นเองนะฮะ <laughs> ใครเห็นคลิปนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคลิปได้ดูกี่โมงกันแล้วกันนะโอเคไหม จริงๆอ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ต้องขอบอกเลยว่าพี่ปักเนี่ยก็แค่จะมาพูดจะมากล่าวของย้อนหลังปี 2022 ว่าปี 2022 เนี่ยเราลง rank เราเล่นฮีโร่ตัวไหนไปเนี่ยแล้วมันฆ่าได้เยอะที่สุดฮีโร่ตัวไหนที่ถูกแบนเยอะที่สุดฮีโร่ที่คือจัดอันดับเอาง่ายๆว่าจัดอันดับว่าฮีโร่ตัวไหนป้อมแตกกี่ครั้งมังกรแตกกี่ตายกี่ครั้งอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ยิ่งเป็น rank เนี่ยพี่ปักคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะยิ่งสนใจนะครับเพราะในหน้าต่างหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ปักจะจัดอันดับด้วยว่า rank ไหนที่คนไทยเนี่ยอยู่ในลำดับเยอะที่สุดนั่นเองหรือว่าพูดง่ายๆว่า ROV Thailand เราเนี่ยอยู่ใน rank ไหนกันเยอะที่สุดนั่นเองนะครับก็อย่างที่เราเห็นเปิดคลิปมานะฮะเป็นสรุปสถิติใน 6 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะฮะซึ่งการสรุปเนี่ยเป็นสรุปตั้งแต่ปี 2016 ถึงปี 2022 เตรียมรวบยอดเลยฮะทุกคนมาถึงข้อมูลแรกนะฮะจะเป็นจำนวนเกมที่เราเล่นไปนั่นเองนะฮะอย่างที่หยุดเลยอยู่ที่ลำดับ 55 ล้านนั่นเองนะฮะพูดได้คำเดียวว่าล้านล้านนะทุกคนมากกว่าล้านแรกก็คืออีกล้านหนึ่งอีกอ่ะเป็นเกมที่เราเล่นเยอะมากๆนะฮะรวมตั้งแต่ปีนี้และปีย้อนหลังไป 6 ปีเลยสำหรับข้อมูลถัดไปเนี่ยจะเป็นข้อมูลการตีป้อมให้แตกนั่นเองนะฮะต้องขอบอกว่ามากกว่าการที่เราเข้าเล่นเกมอีกซึ่งมากกว่าอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ที่ลำดับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแล้วก็แสนล้านนั่นเองเอ้ยหรือว่าเมื่อกี้อยู่ในระดับ5แสนล้านเอ้ยนี่ก็จำไม่ได้ฮะ <laughs> เอาเป็นว่าเนี่ยป้อมที่ถูกตีแตกเนี่ยอยู่ที่607,955 ล้านนั่นเอง ถ้านับจำนวนผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าตาลายฮะเห็นตัวเลขได้เยอะ ซึ่งลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นจำนวน Dark Slayer ที่ตายไปนั่นเองนะฮะในลำดับนี้เนี่ย Dark Slayer เนี่ย GM เนี่ยเหมือนว่าจะนับรวม Dark Slayer ถือ Dark Slayer patch เก่าด้วยนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ย Dark Slayer เนี่ยมันจะเป็นคองใช่ไหมหรือว่าเป็นคิงคองซึ่งเด็กสมัยใหม่เนี่ยใครที่เพิ่งมาเล่นประมาณ 1 ปีย้อนหลังเนี่ย Dark Slayer เนี่ยน่าจะรู้จักกันในชื่อของ God Slayer หรือว่า Dark Slayer เลยใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียก Dark Slayer เนี่ยว่าคองนั่นเองนะครับเพราะว่าหน้าตามันเนี่ยมันเหมือนเป็นมันเหมือนมันเป็นพ่อของวูคองเลยมันคือคิงคองยักษ์อะทุกคนเอาง่ายๆจำนวน Dark Slayer เนี่ยที่ถูกสังหารไปหรือว่าถูกฆ่าไปในภายในเกม ROV นะฮะจะอยู่ในลำดับที่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเหมือนเดิมเลยอยู่ที่ 104,533 ล้านนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากและเหมือนว่ามันจะเป็นคูณ2ของตัวจำนวนเกมที่เราเล่นก็คือพูดง่ายๆว่าทุกๆเกมที่เราเข้าไปเนี่ยเหมือนถ้าหาค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2022 เนี่ยทุกๆเกมเราจะฆ่า Dark Slayer เกมละ 2 ครั้งนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นสถิติที่ค่อนข้างที่คงที่นะทุกคนมันจะเป็นแนวๆนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเกมมาเลยนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีช่วง late game กับต้นเกมใช่ไหมประมาณนั้นโอ้ยดูดิโอ้ยมอตอสไปปะทะ 1-1 กับ Dark Slayer เลยนะเมื่อกี้ใกล้จะสิ้นสุดยังใกล้ยัง หยุดเรียบร้อยแล้วนะฮะและนี่คือจำนวน creep ที่ถูกสังหารไอ้คำว่าจำนวน creep ที่ถูกสังหารเนี่ยทุกคนอาจจะดูว่าตัวเลขไม่ต่างแต่ให้เราดูทศนิยมนะทุกคนมันมีอยู่1 2 3 4 4 หลัก 4 ครั้งแล้วนะมันทุกๆ 3 หลักเนี่ยจะขีดค่าทศนิยมตัวคอมมาไว้1อันพูดได้คำเดียวนะฮะว่า มันอยู่ที่26ล้านนะทุกคนอีกหนึ่งรอบนะทุกคนนี่คือจำนวนของ Dark Slayer ที่ถูกฆ่าไปก็คืออยู่ที่26ล้านล้านพูดง่ายๆว่ามันมากกว่าล้านอีก1ล้านอ่ะก็คือ26ล้านล้านตัว คำว่า creep เนี่ยมันไม่ได้นับรวมว่าจะต้องเป็น creep เลนตัวเองมันนับรวม creep เลนคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า creep เนี่ยก็คือรวมทั้งผืนป่าใน ROV รวมไปหมดเลยมันเลยตายไปทั้งหมด26ล้านล้านตัวนั่นเองหรือว่า26ล้านล้านครั้ง ไอ้ข้อมูลก็ไม่จบซะเพียงแค่นี้สิเรามาดูกันนะฮะว่าภายในปีย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่22 ปี 2022 ลงไปเนี่ยฮีโร่ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวจำนวนฮีโร่ใน ROV ปัจจุบันนะฮะถึงปัจจุบันถึงวันนี้ที่พี่ปักพูดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 113 ฮีโร่นั่นเองนะฮะซึ่งไม่นับฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอย่างน้องบอนนี่ถ้าน้องบอนนี่เข้ามาเนี่ยจะเป็น 114 ฮีโร่ซึ่งพี่ปักเองเนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ยพี่ปักเองก็มีอยู่แค่ 110 ฮีโร่ก็มีไม่ครบนะฮะ แต่พอดูดีๆเนี่ยฮีโร่ ROV เราก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะ ไอ้คำว่าเยอะฮีโร่เนี่ยทุกคนตัดสินไม่ได้ ยกเว้นการมาดูตรงนี้ ก็คือจำนวนสกินทั้งหมดของ ROV จนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจำนวนสกิน ROV อยู่ที่ 650 สกิน ยังไม่รวมสกินที่หลุดภาพโปรไฟล์ต่างๆ นานา ที่กำลังบอกว่า GM จะนำเข้าเซิร์ฟไทย นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าสกินเนี่ยมันจะมีไปถึงภายปีนี้เนี่ยแต่ 700 700 กว่าเลย โดยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเฉลี่ยสกินละประมาณ 500 หรือว่าประมาณสัก100คูปอง นึกภาพดีๆดิ เราต้องเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นเลยถ้าเราเหมาสกินหมด ซึ่งสกินของพี่หมาปักเองเนี่ยในเกม ROV ก็ภาพรวมแล้วมีอยู่ 400 กว่าหรือประมาณ 500 นั่นเองนะฮะ ซึ่งใครที่มีมากกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าใครมีสกินเนี่ยทั้งหมดกี่สกินในเกม ROV อย่างเช่นพี่หมาครับ ผมเนี่ยเติมไปเยอะแน่นอนเลยเพราะผมมีเนี่ยทั้งหมด 620 สกิน ผมเองก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมเติมไปเยอะขนาดนี้ จริงฮะ <laughs> มันแพงมากเลยนะทุกคน เราเฉลี่ยง่ายๆนะ สกินละ 100 คูปอง เพราะบางสกินมันได้ฟรีใช่ไหม แต่บางสกินเนี่ยมันเฉลี่ยถัวๆไปถึง 1,000 คูปอง โดยฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยภาพรวมเมื่อสกินฟรีกับสกินที่ แพงสุดก็เฉลี่ยสัก100คูปอง เอาแบบง่ายๆ ภาพรวมให้เราคิดเลขถูก มี 650 คูปองเนี่ย ถ้าเราซื้อหมดนี้นี่มันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะทุกคน <laughs> เป็นหมื่นเลยนะจะแสนหนึ่งแล้วนะ คือคิดดีๆนะจะเติมเงินคูปอง ROV เนี่ย อู้และนี่คือ 5 อันดับ top five ฮีโร่ที่ถูกเลือกเล่นมากที่สุดนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็น 5 อันดับของฮีโร่ที่ถูกนำมาเล่นมากที่สุด จะเป็นอันดับหนึ่งเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องแกล็กแกล็กนี่มันเป็นสายโหดสายตัวตึงจริงๆนะฮะ มันเป็นสายที่ทำให้เรารู้ว่า carry กับ mage มึงอย่าเข้าใกล้วงล้อม skill ดึงกูนะ มึงโดนโซยแน่ ทีมกูโซยมึงแน่ <laughs> ประมาณนั้นเลย ส่วนไฮยาติเนี่ยหลังจากที่น้องเข้ามาเนี่ยก็รำถวายชีวิตกันเลยว่าได้นะฮะ พูดถึงการรำอีกหนึ่งตัวเนี่ยสำคัญสุดก็คือฟลอเรนติโนหลังจากที่มีคลิปบอกว่าฟลอเรนติโนเนี่ยรำโหดรำและเท่นะฮะ มีแต่คนเนี่ยอยากลองรำน้องนั่นเองนะ ก็เล่นน้องจาจาจัดจัดทั้งเดือนทั้งปีไปเลย แล้วก็จะมีเทวนาถอันดับที่ 4 แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคริซี่ ปัจจุบันนี้คริซี่ก็ถือว่าโหดถือว่าโกงนะ ซึ่งใครที่บอกว่าเทวนาถเนี่ยทำไมถึงเล่นเยอะสุด ก็อธิบายได้เลยว่ามันเป็นฮีโร่ต้นๆตอนเริ่มเกมสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะสาย carry เนี่ย แล้วสำหรับฮีโร่ที่ถูกแบนมากที่สุดล่ะพี่หมาปักมันเหมือนกันฮะในเมื่อมันเล่นเย็นทุยในเมื่อมันเล่นเยอะสุดเนี่ยมันเองก็ถูกแบนเยอะสุดเหมือนกันสำหรับน้องเกล็กนะฮะซึ่งอย่าไปด่าเขานะใน rank หรือว่าในไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงถึงแบนเก๊กมึงแบนเก๊กทำไมบางคนนะต้องขอบอกเลยนะฮะว่าใครที่เล่น supporter เนี่ยบางคนมันไม่ออกล้างสถานะ ซึ่งพอไม่ออกล้างสถานะสาย mage และยิ่งสาย carry เป็นไง carry แบบว่าโซโล่เดี่ยวมาทุกคนโซโล่เดี่ยวก็มาแล้วก็กลัวดิทุกคนมึงคิดดู Supporter กูดันไม่ออกสายล้างสถานะไว้ แล้วกูมาสายเดี่ยวกูพูดอะไรมันก็คงไม่ฟังสินะ งั้นกูเองก็ต้องแบนแก๊กไว้ก่อนอ่ะ เพราะกูกลัวกูหล่อนนะ <laughs> แค่นั้นเองนะ อันดับ2เนี่ยก็จะเป็นตัวไฮยาเตะนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าโกงยิ่ง patch หลังๆเนี่ย damage ยิ่งโกง ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยน้องจุกได้ดีมากเลย ulti ของน้องเนี่ยเหมือนใช้เข้าใช้ออกได้เลยอะสำหรับฟลอเรนติโนยังอยู่ในลำดับโดนแบนลำดับที่3นะฮะ สาเหตุที่น้องยังอยู่ลำดับนี้เพราะว่าน้องเนี่ยถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยถือว่าโกงแต่ patch ปัจจุบันเนี่ยต้องขอบอกกันว่าฟลอเรนติโนเล่นยากมากนะทุกคน คือมันยากจริงๆอะพี่ปักเนี่ยปกติพอเล่นได้นะครับ patch ปัจจุบันมันคือเล่นยากมากอะมันต้องต่อ skill combo ดีๆนะฮะส่วนอันดับ4เนี่ยบางคนเรียกว่า UA บางคนเรียกว่า J ภาษาจีนก็อ่านไม่ชัดหรอก <laughs> มันคือน้องภาษาจีนนั่นเองนะฮะเย่หรือว่า UA เนี่ยก็ยังโกงนะฮะและยิ่งวอลคานเนี่ยก็ยิ่งโกงใน patch หลังๆช่วงหนึ่งเลยอะของปลายปี 2022 ปลายปีที่แล้วที่ทุกคนต้องแบนวอลคาร์ดเพราะมันโกงจริงๆ damage มันจัดอะยิ่งมันขี่ม้าและทรงพลังมากเลย และนี่คือ 5 อันดับฮีโร่ที่มีชนะ อัตราการชนะสูงสุดก็คือพูดง่ายๆว่าในเกมเนี่ยถ้าทุกคนเล่นอันดับฮีโร่เหล่านี้เนี่ยมีโอกาสเล่นสูงสุดนั่นเอง ก็คือเอาง่ายๆว่า5ฮีโร่ตัวนี้ถ้าเราเลือกเข้าไปในเกมนั้นเนี่ยมีโอกาสชนะ และมันค่อนข้างที่จะสมดุลหรือเปล่า <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่ทราบนะฮีโร่ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องดีเรกนั่นเองนะฮะอันดับ 2 คืออิลูเมีย อันดับ 3 เซเนลเซเนลเนี่ยพี่ปักค่อนข้างจะเจอยากนะไม่ค่อยเจอนะฮะอันดับ 4 เนี่ยจะเป็นซิลิก้าและอันดับ 5 คือโรกการจัดอันดับเนี่ยก็จะเป็น GM บอกว่าตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2022 ต้องขอบอกนะถ้าภายในปี 2022 อย่างเดียวเนี่ยน้องโรของเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าคนจะไม่ค่อยได้จับเลยและการจัดอันดับของเขาเนี่ยคือเป็นการจัดอันดับที่เหมือนย้อนหลังไปหลายปีและน้องยังมีอันดับที่ดีๆเลยพอเฉลี่ยและในปีปัจจุบัน 2022 เนี่ยน้องยังดูอยู่ในอันดับไง และนี่คือฮีโร่ที่ถูกฆ่ามากที่สุดไม่ใช่ฮะทุกคน <laughs> จะเป็นฮีโร่ที่ damage แรงๆจัดๆแล้วก็ฆ่าศัตรูได้เยอะที่สุดนั่นเองนะฮะตัวแรกเนี่ยจะเป็นวอลฮานั่นเองเพราะเป็นฮีโร่สายเริ่มต้นที่ต้องฆ่าหลายๆคนนั่นเองนะฮะสำหรับฮีโร่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นน้องเทวนาถต่อไปก็จะเป็นน้องคริซี่นะฮะบัตเตอร์ไฟและก็วูคองของเรานั่นเองถือว่าโหดอยู่นะทุกคนจัดมากับฮีโร่ที่ได้ MVP บ่อยๆที่สุดก็คือเหมือนเดิมเลยน้องวอลไฮเทวนาถคริซี่ฟลอเรนติโนแล้วก็วูคองยิ่งวูคอง patch หลังๆเนี่ยก็โกงอยู่นะส่วนไอ้วอลไฮกับไอ้นั่นอ่ะมันเล่นปกติอยู่แล้วฮีโร่ที่ช่วยเหลือมากที่สุดก็คือเอสซีนั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัวเทวนาถคริซี่วอลไฮแกล็กแล้วก็นาตายาสิ่งที่เอะใจก็คือนาตายาช่วยเยอะเพราะว่า skill 2ของนางเนี่ยดีมากเลยนะฮะส่วนฮีโร่ที่ทำลายป้อมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเน้น carry จ๋าๆเลยก็ตามภาพเลยจะเป็นเทวนาถวอลไฮไวโอเลตยอนแล้วก็ไฮยาตินั่นเองนะครับและนี่คือเปอร์เซ็นต์ผู้เล่นที่อยู่ในอันดับแต่ละ rank นั่นเองนะฮะตั้งแต่ปีเก่าๆเลยอันดับน้อยที่สุดก็จะเป็น rank bronze นะฮะก็คือผู้เล่นใหม่ 2.85% ถัดมาเนี่ยจะเป็น rank Silver 2.85 เท่ากันเลย rank Gold เนี่ยเหมือนคูณ 2 ของ 2.85 นะ จะอยู่ในอันดับของ 5.33 แพลตินัมเนี่ยสูงมาหน่อยเหมือนคูณ 3 ก็คือ 15.69 สำหรับ rank Diamond เนี่ยเหมือนคูณ 2 ของแพลตินัมอีกหนึ่งรอบก็คือ 32.8382% นะฮะ และ Commander ก็อยู่ที่ 30.6% Conqueror ก็คือ 9.52 และที่สำคัญคือ rank อันดับคนที่เล่นน้อยที่สุดก็คือ rank Supreme Conqueror นั่นเองอยู่ที่ 0.27%ไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำของผู้เล่นเป็นล้านนะฮะสำหรับ 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย GMRV ก็ฝากที่จะขอบคุณอะไรผ่านมาเยอะแยะมากมาย แต่แล้วที่สุดนะฮะก็คือภายในปี 2023 นี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่อย่างแน่นอน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะฮะข้อมูลเหล่านี้ก็มีแค่นี้แหละ รักนะจุ๊บๆหมวบๆจ้าไปแล้วครับ คอมเมนต์มาด้วยนะฮะว่าใครเล่นฮีโร่ไหนเยอะสุด